เมาให้แซ่บเนี่ย
อ่าเมาให้แซดเมาให้แซด
เมาให้แซ่บเลยก่อน
ค่ะเมาให้แซ่
ต้องมีขยิบ
สาม step
บ
ขยักขยักหน่อยอ่
ครับพี่ก้องอะไรก็ได้จังห
อ่ะโชว์ที่โชว์
า
วะเมาส์ท่าเมาส์ให้แซดครับ
เอา
พี่โจทำได้
ช่วงเมาส์ให้แซดสาม step ครับผมยังไงก็ได้
เมาให้แซ่บ
งูงูทำตัวอย่าง
อ่า อย่างนี้ก็ได้
ทำตัวอย่างให้พี่เขานิดนึงสิเธอออกง่ายสุดตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่ก้องพี่โจพี่จอนจะทำได้หรอ
เออ
เมาให้แซ่บนะทำได้หรอ
นับมานับมา
เอาอย่างนับนะ
พี่หรือเอาแมนแมนเอาแมนแมนก็ได้อย่างนี้เมาให้แซ่บ
อ่ะ อ่ะ
อ่าแรงนะแรงมาก
ตามสไตล์ของตนเหรอ
แรงกว่าพ่อแม่
อ่านับมานับมานับมา
อ่ะนับมา
เอาพร้อม
อ่ะพร้อมแล้วกับช่วงแรกช่วงเมาให้แซ่บ
ช่วง
มันทำเปล่า
ไม่ทำไง
เช็คเทป เช็คเทปที่มันทำเปล่า
ไม่ทำชัวร์
ทำทำ
แล้วมันแล้วไป
ไม่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเลื่อนมา
เอาเข้ามาเลยเหรอเอาเข้าช่วงเหรอเอาเมาให้แซ่บ
อ่า
แล้วค่ะพี่จอน
โอเคครับ
มาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
วันนี้เป็นเรื่องอะไรบ้างครับผม
เป็นเรื่องของพี่ๆแหละค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
เป็นครั้งแรกนะครับผมที่แขกรับเชิญของเราต้องหันมาคุยกับเรานะฮะ
งั้นงั้นหรือว่าเราไปยืนยืนยืนสัมภาษณ์ตรงนี้ดีไหมฮะ
ได้ เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมองคุณในจอ
ไม่ดีค่ะไม่ดี
เดี๋ยวเรามองคุณในจอได้อ่ะ
ครับ
อ่ะ
พี่รายการดีๆอย่างนี้ไม่น่าเลิกเลยเละเทะไปหมดเลยเนี่ย
เออ สนุกสนานจะตาย
นอกนอกจากนูโวตอนนี้กลับมารวมเล่นคอนเสิร์ตแล้วจะมีแบบงานใหม่ๆ เพลงใหม่ๆ ซิงเกิลใหม่ๆ ให้พวกเราได้ฟังไหมพี่
เอาวันที่เจ็ดที่แปดมีนาให้รอดก่อน
เจ็ดแปดมีนาคุณจะมีคอนเสิร์ตเหรอ
มีคอนเสิร์ตวันที่แปดที่บัตรยังพอเหลืออยู่บ้าง.